บ้าน คนเต็มเลย หน้าตาพี่หนุ่มเรียบร้อยดีนะ
เรียบร้อยค่ะรออยู่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะค่ะพี่หนุ่มวันนี้คือตั้งใจมาทำบุญให้เพื่อน100
จ้ะ
วัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ ตั้งใจมาทำบุญ ครบ100 วันแล้วเร็วเหลือเกิน
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกคล้ายๆก็ยังรู้สึกคิดถึงเขาอยู่นะพอมาที่บ้านเนี้ยเพราะว่าล่าสุดที่มาก็คือ
อืม
ช่วงงานศพ
ไม่
นะครับ ก็คิดถึงทุกครั้งแหละที่มาเพราะ มาบ้านนี้20 ปี30 ปีแล้วมั้งตั้งแต่เขามาซื้อเลยอ่ะ
ค่ะ
อืม3 เดือนที่ผ่านมาเราชินหรือยังกับ เพื่อนคนนี้
ก็ชินแต่ว่าก็คิดอยู่ตลอดนะครับคิดอยู่ตลอดว่าไปเมฆไปเร็วจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อืม
คิดเพราะว่าพอเข้าไปดูในโซเชียลใน แม้ทั้งในช่องของตัวเองเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเรื่องพี่เมฆเด้งขึ้นมาอีกแล้ว
ค่ะ อืม
ก็ดู
ค่ะ
อะไรเงี้ยแต่บางทีก็ไม่อยากดูเพราะว่ามันก็ไม่อยากไปนึกถึงแล้วก็โอเคมันผ่านไปแล้ว
ค่ะ
ก็จะ เวลาไปถ่ายรายการหรือไปทำบุญที่วัดไหนก็มักจะ นึกถึงเขานะครับแล้วก็ทำบุญให้เขาอยู่เสมอ
อืม
อะไรเงี้ยก็คิดในใจไปสบายนะ
ค่ะ
อืมอืม
มีแวบๆคิดถึงไหมคะเวลาทำงานหรืออะไรแบบ
เออ
แวบคิดว่าแบบพี่เมฆไม่ไปไหนหรอก
คิด นินทาตลอด
เออ
นินทาตลอด
เรื่องอะไร
ก็นินทาตลอดเมื่อกี้ก็ขับรถเข้ามาในนี้ก็ยังนินทาอยู่เลย
นินทาอะไรนะพี่
โอ้บอกว่าก็แบบ นินทาเรื่องดีๆนะไม่ได้นินทาเรื่องไม่ดีบอกก็ดูสิ
อ่า อืม
ค่ะ
ไปซะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออนินทาอย่างนี้เขามาแวะหาเราบ้าง
คุย
เออ
ไหม
ไม่มี
อ๋อ
ไม่เคยเราไม่
เขารู้ว่าเรากลัว
เรา
อืม
เขาไม่
ไม่เคยฝันไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาเห็นเขาไปหาทุกคนนะ
ใช่
อืม
เนี่ยคน
คือพี่เอ๋เล่าให้ฟังว่าไปหาครบเลยยกเว้นพี่เอ๋คุณแม่แล้วก็
พี่หนุ่ม
พี่หนุ่มเออ
เออ
เขาไม่ได้มา เขาไม่รู้แปลกก็ไม่ได้อยากให้มานะ
อืม
คือให้เขาไป คล้ายๆไงไปเกิดแต่ดีแล้ว
อ่า
อืม
ไปที่สบายแล้วพี่เมฆเขาก็ไปสบายแล้วเขาก็รู้ว่าทุกคน เป็นห่วง นะครับแล้วก็เขาก็คงเป็นห่วงลูกเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะแต่ว่าพี่หนุ่มก็ บอกเขาแหละว่าไม่ต้องมา
ค่ะ
เพราะว่า ผมกลัวอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ต้องมาผมกลัวผี
ค่ะ
อืม
อ่ะอันนี้ถามพี่หนุ่มเกี่ยวกับพระอาจารย์ไม่ใช่
อาจารย์ไปสั่ง
อาจารย์ภาษาอ่า
อาจารย์ไพศาล
จ้ะ
แกอันนี้ความเชื่อเนาะแกว่ายังไงบ้างคะพี่เมฆตอนนี้เป็นไงอัปเดต
คุยกันตลอด ไม่ได้ถามแต่ว่าแกก็บอกแหละว่าแกก็ไปเจอพี่เมฆใช่ไหมก็เหมือนที่แกให้สัมภาษณ์
อ๋อ อ่าอ่า
พี่ไม่ได้คุยกับแกเรื่องนี้นะแต่พี่คุยกับแกอยู่เรื่อย
อืม
ค่ะมาคุยเรื่องอื่น
ๆก็โทรหาอะไรเงี้ยอาจารย์เป็นไงอะไรอย่างเงี้ยแกก็
เออ
คุยเล่นน่ะส่วนใหญ่อาจารย์ไพศาลแกเป็นคน
แล้วแกเล่าเกี่ยวกับพี่เมฆยังไงบ้างคะ
อารมณ์ดีก็คุยแซวเล่น แกก็พูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ พี่เมฆไปเจอพี่เมฆอ่ะพี่เมฆเขาก็บอกว่าพี่เมฆอ่ะ บอกสบายแล้วถ้ารู้งี้ผมมาตั้งนานแล้ว
เออ
อ๋อ
เขาบอกว่า ไปเจอก็ บอกว่า เนี่ยผมสบายมากเลยผมรู้สึกดีมากเลยตอนอยู่เป็นมีชีวิตอยู่ในทรมานมาก
อืม
ทางอาจารย์ไพศาลยังไม่ได้มี ทักหรือโทรมาบอกอะไรพี่หนุ่มเกี่ยวกับพี่เมฆใช่ไหมครับ
ไม่มีแกก็ให้สัมภาษณ์พี่ก็ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกับแกทีนึงแกก็พูดอย่างนี้แหละ
อืม
อืม
ส่วนของพี่เองพี่บอก ห้ามทักห้ามบอกเลยนะไม่ต้องบอก
เอามาอยู่ด้วยมาอะไรเงี้ยมาหาอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่อยากรู้
อ่า
เวลาคนมาเล่าให้ฟังก็ปิดหู
ก็แบบว่าเราไม่อยากคิดถึงแล้วอ่ะเราก็ต้องเดินหน้าต่อชีวิตอะไรเงี้ย
เออ อืม
แล้วก็คุยกับเอ๋อยู่ว่า เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เนาะอ่ะ
พี่หนุ่มรู้สึกไงบ้างตั้งแต่ที่พี่เมฆเสียไปแต่เหมือนแบบ
เอ๋เขาก็
ยังมีหมอดูหรืออะไรอย่างเงี้ยออกมาพูดในเรื่องของศาสนาทั้งที่พี่เมฆเขาก็
ใครอ่ะใคร ไม่ดูข่าวเลย
ทั้งที่พี่เมฆก็ไปแล้วอย่างเงี้ย
เออ
ก็อย่า
ว่าเหมือนการขอขมาที่ไปขอขมาเนี่ยนะอาจจะขอไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับครับก็พูดกันไปแหละก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้ตามความ
เออ อืม
อืม
เชื่อของตนเองเนาะแต่ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราแสดงความคิดเห็นไปจากความเชื่อของเราเนี่ย ก็ไม่อยากให้กระทบความรู้สึกของคนอื่นหรือว่ากระทบความรู้สึกของครอบครัว
อืม
หรือว่าถ้าเราพูดในเรื่องของเชิงศาสนาเนี่ยบางทีมันก็ละเอียดอ่อน
ค่ะ
นะฮะเพราะว่า บางทีความเชื่อแต่ละศาสนาเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเพราะเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของ
อืม ความ
ครอบครัวของพี่เมฆเขาเนี่ยบางคนก็พูดเรื่อง
อืม
ประเพณีศาสนาพุทธศาสนาอิสลามเนี่ยแต่จริงๆพี่ว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นความเชื่อความศรัทธาของคนนะเป็นประเพณีปฏิบัติที่ทุกคนก็เชื่อแล้วก็ยึดถือนะแต่ว่าอย่างครอบครัวเขาจะตัดสินใจยังไงเนี่ยก็ต้องเป็นเคารพการตัดสินใจเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
พี่ว่าเรื่องพวกนี้บางทีเราจะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ต้องคำนึงถึง
ค่ะ
ศาสนาอื่นๆด้วยซึ่งมันก็มีความละเอียดอ่อนซึ่งผมพี่หนุ่มว่าบางทีเราคุยกับ คนที่เขา เรียกอะไรอ่ะ เป็นกูรูเกี่ยวกับศาสนานั้นๆเองเขาก็ยังบอกว่าก็ต้องเคารพสิทธิ์
อืม
การตัดสินใจส่วนบุคคลของคนนั้นๆไม่ใช่ว่า
อืม
อิสลามหรือมุสลิมเนี่ยจะเคร่งครัดอะไรขนาดนั้นเลยคือทุกคนก็เคารพการตัดสินใจ
อืมอืม
อืม
นะครับเหมือนกันคนในศาสนาพุทธของเราก็เหมือนกันเวลาที่จะ วิจารณ์หรือจะพูดถึงศาสนาอื่นก็ขอให้ใช้ ใช้ดุลพินิจเยอะๆมีสติเยอะๆนะฮะว่าเราจะส่งผลกระทบถึงครอบครัวหรือเปล่าส่งผลกระทบถึงคนที่เขานับถือศาสนานั้นๆหรือเปล่าเพราะเราก็ต้องยอมรับว่าแต่ละคนก็มีความคิดไม่เหมือนกันแม้แต่คนศาสนาเดียวกันยังคิดไม่เหมือนกันเลย
วิจารณญาณ
อืม
นะฮะบางคนศาสนาอิสลามเขาก็บอกว่าอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ บางคนศาสนาพุทธก็บอกว่าทำงี้สิทำงี้สิทุกคนก็ยังคิดไม่เหมือนกัน
ค่ะ
มีประเพณีปฏิบัติที่แต่ละท้องถิ่นก็ไม่เหมือนกันเพราะนั้น ก็ว่าไปแล้วครับทุกคนก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นแต่ว่าในส่วนของพี่หนุ่มเองก็คิดว่าครอบครัวเขาก็ทำดีที่สุดแล้ว
อืม
นะฮะคุณเอกเขาก็เนี่ยตอนนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาดูแลลูก
อืม
นะ ทำงานนะเพราะว่าการเลี้ยงลูก3คนไม่ได้ง่ายนะ
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเยอะทีนี้มาเห็นบ้านใหม่ก็ ทาสีใหม่
อืม
สดใส
อืม
นะสดใสขึ้นเยอะแต่ก็ยังไม่มีกำแพงเหมือนเดิม
อืม
อันนี้เป็นความคิดพี่เมฆเขาเป็นคนนอกกรอบ
ค่ะ
รื้อกำแพงออก
อืม
แล้วบอกว่ามันจะได้โล่งๆเลยว่าอ้าวดีเลยตามสบาย ก็เป็นบ้านเดียวในหมู่บ้านเนี่ยไม่มีกำแพง แต่ก็ดีฮะมันก็ดีแบบบ้านฝรั่ง
อืม
แบบบ้านฝรั่งแล้วก็สีสันก็สดใสกว่าเดิม
อืม
นะฮะเดี๋ยวได้เข้าไปดูด้านในว่าเป็นยังไง แต่ว่าก็คงเหงาแหละเขาก็ต้องการทำให้บรรยากาศมันสดใสขึ้น
อืม
ค่ะ
นะเพราะว่า คุณพ่อไม่อยู่แล้วป๊าป๊าไม่อยู่นะเราก็จะได้แบบ อยู่กัน3คนแม่ลูกเนี่ยยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตั้งใจทำหากินก็ช่วยกันอุดหนุนสินค้าของ น้องมาร์คน้องแมมน้องเมิร์ดนะฮะช่วยกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่เมฆก็ไม่อยู่แล้วไม่มีคนช่วยไลฟ์แล้วก็จะเป็น
มากแมมเมิร์ด
อืม
ลูกๆเนี่ยไลฟ์นะแล้วก็พี่เอก็ช่วยขายนะครับก็พี่หนุ่มก็มีอะไรพี่หนุ่มก็จะช่วยเต็มที่ก็บอกเอแล้วล่ะบอกว่าไม่ต้องห่วงพี่เต็มที่เลยแล้วเขาก็น่ารักมากเลยพอ
ค่ะ
อะไรอ่ะ พอวันนั้นที่จัดคอนเสิร์ตอ่ะก็ได้เงินไปจำนวนหนึ่งนะเขาก็บอกว่าเขาก็
ค่ะ
ตอนนี้
อยากจะ มาคืนอะไรเงี้ยพี่บอก ไม่เอา
อืม
ไม่เป็นไร
คือในส่วนของพี่หนุ่มแต่ว่าพี่หนุ่ม ยกให้หรือว่า
มีแต่ว่าพี่ก็บอกว่า พี่ ไม่เป็นไรพี่เก็บไว้ให้หลาน
อืม
เอาไว้
อืม
เอ๋รวยก่อนมีเงิน100 ล้านแล้วค่อยมาคืนพี่
อืม
อ๋อช่วยเหลือกัน
อืม
เขาก็
พี่หนุ่มค่ะหลังจากนี้จะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษเพื่อเป็นการเหมือนแบบช่วยทางพี่เอ๋อะไรอย่างเงี้ยอะไรเพิ่มเติมไหม
พอเขาจะตั้งใจอยากปลดหนี้ให้หมดปีนี้อะไร
เออ
ก็เดี๋ยวคิดกันนะณเวลานี้ยังไม่มีก็คือพูดตรงว่าบางทีพี่ก็
อืม
อยากจะทำอยากจะช่วยนะแต่ว่าเราก็ยังคิดอะไรไม่ออกว่าทุกคนก็ยังยุ่งอยู่แต่ตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้มีโปรเจกต์หรือว่าคิดจะทำอะไรในลักษณะของการแบบทำคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ต้องมีระยะเวลาประมาณหนึ่งนะแต่ว่าเรื่องของการช่วยโปรโมทช่วยขายของเนี่ยมันเต็มที่อยู่แล้วก็บอกเองว่ามีอะไรช่วยบอกเลย
อืม
อย่าอยู่เฉยๆนะบางทีพี่หนุ่มก็ยุ่ง
ค่ะ
เพราะพี่หนุ่มก็ลูกสามไง <laughs> ไม่น้อยแล้วพี่ก็ยุ่งงานก็ยุ่ง
อืม
แล้วทำงานแบบทุกวันเลยไม่มีเวลาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็บางทีพี่ลืมหรืออะไรเงี้ยโทรบอกได้เลยโทรหาได้เลย24 ชั่วโมง
ค่ะ
ยินดีพร้อม นี่งานวันนี้เกือบลืม <laughs> คือนึกขึ้นได้เฮ้ย เอ้าวันนี้100 วันพี่เมฆนี่หว่าเอ๋เขาบอกไว้นานแล้วแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้แบบ คือไม่ได้คุยกันทุกวันน่ะเหมือนเมื่อก่อนพี่เมฆเขาอยู่ก็จะมีไลน์อะไรเงี้ยอันนี้เขาไม่อยู่ก็เราก็จะ บางทีนานๆคือ นัดไว้เป็นเดือนเนี่ยบางทีลืม ดูปฏิทินอุ๊ยตายแล้วก็รีบมารีบไปส่งลูกชาย
อืม
เรียนพิเศษ
ค่ะ
ก็รีบตีมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ